มีวัดเก่าแก่อยู่วัดหนึ่ง ซุ้มประตู จะมี ข้อความแกะสลักเป็นไม้ แกะสลักลงในไม้เป็นข้อความใหญ่ ต้นแบบนี่ก็เขียนโดยลายมือของพระรูปหนึ่งซึ่งมีชื่อในด้านนี้ คือคนญี่ปุ่นนี่เขาจะ ให้ความสำคัญกับการ เขียนตัวอักษรด้วยพู่กันเป็นศิลปะชั้นสูง ข้อความที่ไปติดอยู่บน ซุ้มประตูนั้นก็มีความเป็นมาที่น่าสนใจ เขาเล่าว่า เป็นผลงานของอดีตเจ้าวาดชื่อว่าโคเซน ท่านมี ความสามารถในเรื่องการเขียนตัวอักษรด้วยพู่กันจีนมาก ก็ตอนที่ท่านเริ่มเขียนข้อความที่ว่าเนี่ยมีลูกศิษย์คนหนึ่งอยู่ด้วย แกก็ช่วยคนช่วยทำหมึกให้นะด้วยการขูดแล้วก็มันก็จะเป็นหมึกออกมา ลูกศิษย์คนนี้ไม่ใช่แค่เป็นลูกมือเฉยๆแต่ว่า เป็นคนที่มีสายตาที่เฉียบคม ตอนที่ท่านเจ้าวาดเขียนครั้งแรกนี่ ลูกศิษย์ก็บอกว่า ไม่สวย ท่านก็เลยเขียนใหม่เป็นแผ่นที่สอง ลูกศิษย์บอกแย่กว่าเดิม ท่านก็เลยเขียนแผ่นที่สาม ลูกศิษย์ก็ก็ยังตำหนิอีกว่ายังไม่ดี ท่านก็เขียนอีกปรากฏว่าเขียนไปถึงแปดสิบแผ่น ก็ยังไม่ดี ก็เผอิญ พอเขียนมาถึงแปดสิบแผ่นลูกศิษย์ก็มีธุระออกไปข้างนอก ตอนที่ลูกศิษย์ออกไปข้างนอกนี่ท่านก็ก็รู้สึกขึ้นมาว่าเออ ไม่มีใครอยู่แล้วนะตอนนี้ เป็นโอกาสดีที่จะได้เขียน ให้เต็มที่สักที ตอนนั้นใจนี่ ท่านไม่มีกังวลละใจไม่ได้คิดถึงลูกศิษย์แล้วเพราะลูกศิษย์ไม่อยู่ เป็นช่วงที่ใจนี้มีอิสระ ไร้กังวล ท่านก็เลย ตวัดพู่กันนะ อย่างเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จ ลูกศิษย์ไปประเดี๋ยวเดียวกลับมาเอาเห็นอาจารย์เขียนเสร็จแล้ว ลูกศิษย์ชมมากว่ามันเป็นตัวอักษรที่งดงามมากที่สุดที่เขาเคยเห็น อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ แผ่นป้ายบนซุ้มประตูนั้น อาจารย์ท่านนี้ท่านก็มีฝีมือมากนะแต่ว่า ท่านจะเขียนได้ดีที่สุดก็เมื่อไม่กังวล เมื่อใจเป็นอิสระ กังวลเพราะอะไรกังวลก็เพราะมีคนอยู่ด้วย กังวลสายตาของ คนที่อยู่ด้วย ถึงแม้จะเป็นแค่ศิษย์นะแต่ว่า คนเราพอไปกังวลหรือไปคำนึง ถึงสายตาคนอื่นแล้ว มันก็ จะเรียกว่าเกิดอาการเกร็งหรือไม่เป็นธรรมชาติก็ได้ แต่พอเรา พอเราไม่สนใจเขาหรือไม่มีเขาอยู่ด้วยนี่นะมันก็จะเป็นอิสระได้ เวลาเราทำงานหรือว่าเรียนหนังสือก็ตาม เราคงสังเกตได้ ว่า ถ้าเราทำโดยคำนึงถึงสายตาของคนอื่น หรือว่ามีคนอื่นเข้ามา จ้องอยู่เราจะรู้สึกแล้วว่ามัน มันไม่เป็นอิสระ แต่เมื่อใดก็ตามที่ ไม่คำนึงถึงสายตาของเขา ว่าเขาจะชมหรือจะเชียร์หรือว่าจะตำหนิ ธรรมชาติ ความสามารถที่เป็นธรรมชาติก็จะออกมามันพรั่งพรูออกมา นักเรียนที่ไปสอบเวลาสอบโดยที่ ไม่นึกถึงใครเลย นึกถึงแต่ข้อสอบ มันจะทำได้ดีนะ แต่ถ้านึกถึงคนที่เขาจะคอย ตำหนิ หรือจะคอยพูดถึงผลสอบของเรา ไม่ว่าชม หรือว่า ตำหนิก็ตามเนี่ย จิตมันจะ ไม่เป็นธรรมชาติและความสามารถมันก็จะไม่ออกมามันก็มันถูกบล็อกเอาไว้ มันก็เหมือนกับนักกีฬานะนักกีฬาที่เวลา ซ้อมโดยไม่มีใครอยู่ด้วยนี่มันจะอาจจะซ้อมได้ดีกว่าตอนที่มีมีผู้ชมอยู่เยอะแยะ เพราะว่าไปกังวล จิตที่มีความกังวล ถึงความ ถึงสายตาของคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นจิตที่ ไม่เป็นปกตินะจะเรียกว่าเป็นจิตที่เจือไปด้วยทุกข์ก็ได้ มันก็เลยสกัดกั้นไม่ให้ความสามารถที่มีอยู่ออกมา เพราะว่าเพียงแค่คาดหวังว่าจะให้เขาชม หรือเพียงแค่กลัวว่าเขาจะตำหนิ ความคาดหวังจะให้เขาชมนี่มันก็ทำให้ ทำให้จิตเนี่ยมัน เรียกว่าเกร็งหรือว่าถูกบีบคั้น ถ้ามีมากๆก็เป็นจิตที่ไม่เป็นปกติ สิ่งที่มีอยู่โดยธรรมชาติมันก็ไม่สามารถจะออกมาได้ งั้นเวลาเราทำงานหรือหรือเรียนหนังสือก็ตาม พยายามวางพยายามปล่อยวางความคิดคำนึงถึงคนอื่น ไม่ว่าเขาจะมาชมหรือเชียร์ก็ตาม ให้ใจเราอยู่กับงานจริงๆแต่เวลาเรียนหนังสือนี่มันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งนะก็คือว่า มันเหมือนกับมีคู่แข่งด้วย มันไม่ใช่แค่มีคนชมหรือคนเชียร์ที่บ้านอย่างเดียว แต่ว่ามันมีคู่แข่งในห้องด้วย พอไปคิดถึงคู่แข่งแล้วมันก็ทุกข์เหมือนกันนะ อันนี้ก็อยากจะให้ฟัง เรื่องของเด็กคนหนึ่ง ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยมันจะมี ที่เรียกเป็นประเพณีก็ได้คือประเพณีแข่งขันสะกดคำ คำภาษาอังกฤษเนี่ย เวลาเอ่ยคำคำนี้ออกมา จะมีสองพยางค์สามพยางค์สี่พยางค์ห้าพยางค์ก็แล้วแต่ คนที่เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องสามารถสะกดคำได้ถูกต้อง ประเพณีนี้มีมา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้ว แล้วก็ มีนักเรียนเข้าแข่งขันในปีหนึ่งนี่หลายสิบล้านคนทั่วประเทศอเมริกา เขาชื่อว่า Spelling Bee Bee เนี่ยคือผึ้ง เปรียบเหมือนกับว่าเด็กเหล่านี้เหมือนกับผึ้ง ผึ้งที่เก็บสะสมคำเอาไว้อยู่ในหัว พอพูดปั๊บก็สะกดมาได้ทันที เมื่อสักสองปีที่แล้วเนี่ยก็มีการประกวดรอบสุดท้ายจากสิบกว่าล้านคนเขาก็คัดมาเหลือแค่สิบคน แล้วก็มีการถ่ายทอดทางโทรทัศน์ จัดแข่งขันในห้องประชุมใหญ่คนเป็นพัน ปีนั้นเนี่ยก็มีตัวเก่งคนหนึ่งชื่อว่าซามี ส่วนใหญ่คนที่เข้าผ่านรอบคัดเลือกได้นี่มักจะเป็นเด็ก เด็กต่างด้าวหรือว่าเด็กลูกผสมนะ หรือบางทีก็เป็น เด็กจากทวีปอื่น เป็นอินเดียบ้างเป็นจีนบ้างเกาหลีบ้าง ปีนั้นก็มีซามี ซามีนี่ก็เป็นตัวเก่งลำดับหนึ่ง แล้วก็ตัวเก่งลำดับสอง ตัวเต็งนี่อันดับสองคือราชีฟ พ่อและแม่ก็เป็นแขกแล้ว แต่ว่ามาเกิดในอเมริกา สามีตัวเต็งอันดับหนึ่ง ราชีฟเป็นอันดับสอง แต่ปรากฏว่า สามีเนี่ยพอมาถึงคำคำหนึ่งเนี่ยตกรอบ สะกดผิดไปตัวหนึ่ง ก็ตกรอบ ราชีฟก็เลยได้มาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่ง ก็เป็นความฝันของเขา เพราะว่าเขาแข่งมาหลายปีแล้ว ก็มีนักข่าวก่อนที่จะถึงรอบตัดเชือก ว่าใครจะเป็นแชมป์ ก็มีนักข่าวไปไปสัมภาษณ์ราชีฟว่าดีใจไหม ที่สามีตกรอบ เพราะสามีนี่คือตัวเต็งอันดับหนึ่งเลย ราชีฟบอกว่า ไม่เลยครับ ไม่ดีใจเลยครับ เพราะว่าผมแข่งกับคำผมไม่ได้แข่งกับคน พอพูดอย่างนี้เข้าคนทั้งห้องประชุมก็ตบมือกันสนั่นเลย แข่งกับคำไม่ได้แข่งกับคน คือเขาไม่ได้มองว่าสามีนี่เป็นคู่แข่งเลย เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยคือว่าทำไงถึงจะปลุกปล้ำกับคำที่มันยากๆนี่ให้มันถอดรหัสออกมาให้ได้ เขาไม่ได้คิดว่าเขาแข่งกับคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นคำพูดที่มัน กระทบใจผู้ชมมาก เพราะผู้ชมเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นี่มักจะมอง คนอื่นเป็นคู่แข่ง เวลาทำงานนี่ก็จะเห็นคนอื่นเป็นคู่แข่งตลอดเวลา แต่สามีเขาไม่เป็นอย่างนั้น เขาไม่สนใจคนอื่นเลย ก็สนใจแต่ว่าไอ้คำแต่ละคำที่ออกมานี่มันจะสะกดยังไง เมื่อทำเช่นนี้เนี่ยเขาก็เลยไม่ไม่มีความรู้สึกดีใจที่เพื่อนตกรอบ อันนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่สำคัญมากเพราะเวลานี้ เราทำงานเนี่ยหรือเรียนหนังสือเนี่ย เราก็จะมองคนอื่นเป็นคู่แข่งตลอดเวลา แล้วเราก็มีความทุกข์และในใจเราก็คอยแช่งให้เขามีอันเป็นไป อยากจะให้เพื่อนนี้สอบได้ไม่ดี เพื่อที่เราจะได้เป็นที่หนึ่ง หรือว่าอยากจะให้เพื่อน มีอุปสรรคในการทำงานเพื่อว่างานของเราจะได้ โดดเด่นกว่าคนอื่น มันจะมีความอิจฉาริษยา และมันจะมีจิตที่เป็นอกุศล ตามมาคือขอให้เขาเจ๊งขอให้เขาลำบากขอให้เขามีอันเป็นไป ถ้าจิตเช่นนี้มันก็จะทำให้สั่งสม ความคิดที่ไม่ดีเอาไว้ และพอเขาได้ดีเราก็ทุกข์นะ ทั้งๆที่เราควรจะยินดีเพราะเขาเป็นเพื่อนเราแต่ว่าเขาได้เลื่อนตำแหน่งมากกว่าเลื่อนขั้นมากกว่าเราก็ทุกข์เพราะตลอดเวลาเราคิดว่าเราแข่งกับเขา แต่ว่าอย่างราชีฟนี่เขาไม่ไม่รู้สึกหวั่นไหวเลยเพราะว่า ในใจตั้งแต่แรกเขาไม่ได้คิดว่าเขาแข่งกับใครอยู่แล้วเขาไม่ได้แข่งกับคน เขาแข่งกับคำ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นคติในการทำงานที่สำคัญมากและเป็นคติในการดำเนินชีวิตด้วย สองเรื่องที่พูดมานี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่เขาทำงาน โดยที่ไม่ไม่เอาคนมาอยู่ในความคิด อย่างอาจารย์คนแรกเนี่ยอาจารย์โคเซนเนี่ยนะ ทำงานได้ดีเมื่อไม่มีใครอยู่ในความคิด ไม่มีใครอยู่ในสำนึกของเขา ไม่ได้อยู่รอบตัวอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้นึกถึงใครด้วย พอไม่ได้นึกถึงใคร มันก็ทำงานได้ดี แต่ว่าในกรณีแรกเนี่ยมันมีเพราะว่าไอ้ใครคนนั้นเพื่อนไม่อยู่ในที่นั้นด้วย ก็เลยไม่นึกถึงเขาได้ง่ายใจก็เป็นอิสระแต่ว่าราชีฟนี่ถึงแม้มีใครอยู่รอบตัว แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่า เป็นคู่แข่ง เขาไม่ได้นึกถึงคนเลยนะเขาคิดถึงคำ เวลาเราทำงานนี่ให้เรานึกถึงงาน มันจะดีมากเลยทำงานก็นึกถึงแต่งาน ปลุกปั้มอยู่กับงาน ไม่ต้องสนใจใครทั้งสิ้น ว่าเขาจะเชียร์หรือไม่เชียร์ ไม่สนใจว่าเขาคือคู่แข่งของเรา ไม่มีคำว่าคู่แข่งอยู่ในหัว ไม่มีคำว่า กองเชียร์อยู่รอบตัว ใจอยู่กับงาน คอยคิดว่าเอองานมันจะแก้ยังไงจะทำให้ดีได้อย่างไรจะทำให้ดีที่สุดได้อย่างไร คนจะเชียร์หรือไม่เชียร์นั้นเราไม่สนใจ เราทำให้ดีที่สุดใจเราอยู่กับงาน ถ้าเราทำวางใจแบบนี้เหมือนกับว่าทำงานคนเดียวแม้ว่าอยู่ท่ามกลางคนทั้งโลก ใจเราจะมีสมาธิมาก พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าอยู่หลายคนก็มันก็อยู่คนเดียว เวลาเราทำงานหลายคนเนี่ยให้เราลองนึกเหมือนกับว่าเราทำงานคนเดียว ไม่มีใครที่คอยเฝ้ามองว่าเราจะทำงานอย่างไรผลจะออกมาอย่างไร ไม่มีใครที่จะเป็นคู่แข่งกับเรา ทำงานกับคนร้อยคนก็เหมือนกับทำคนเดียว คือจิตนิ่งอยู่กับงาน นะจิตเป็นสมาธิอยู่กับงาน ทำการบ้านก็เหมือนกันทำข้อสอบก็เหมือนกัน แข่งกันร้อยคนเพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัย แต่เราในใจตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังอยู่คนเดียวนะทำข้อสอบจิตใจเป็นสมาธิอยู่กับข้อสอบที่ทำ พอจิตใจจดจ่ออยู่กับกับสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นงานก็ดีเป็นการบ้านก็ดีหรือหรือข้อสอบก็ดีเนี่ยมันจะเป็นสมาธิและความสามารถสติปัญญามันก็จะพรั่งพรูออกมา แล้วก็จะมีความสุขด้วย ทำงานมันมีความสุขได้นะ ทำงานมีความสุขแล้วก็ออกมาดีด้วย เราเคยสังเกตไหมเวลาแข่งฟุตบอล ระดับนัดสำคัญเนี่ยแล้วก็เกิดว่าฝ่ายหนึ่งเกิดไปทำฟาวล์ในเขตโทษแล้วต้องมีการยิงลูกโทษ การยิงลูกโทษเนี่ยเป็นวิธีเข้าประตูที่ง่ายที่สุดละ ยิงตรงจุดโทษเนี่ยเป็นวิธียิงให้เข้าประตูง่ายที่สุดแต่ทำไมนักฟุตบอลระดับโลกหลายคนเนี่ยเตะไม่เข้า ไม่ใช่โกเก่งนะ โกรับไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ว่ามันเตะออกนอกกรอบไปเลย ที่เตะไม่เข้าเพราะอะไร เพราะว่าใจเนี่ยมัน มันนึกถึงคนคนดูที่อยู่รอบ ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์หรือว่ากองเชียร์ฝ่ายตัวเองหรือกองเชียร์ฝ่ายตรงข้าม พอไปคิดถึงสายตาของคนอื่น จะเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านก็ตาม พอไปคำนึงถึงสายตาของเขาเนี่ย มันไม่มีสมาธิแล้ว คนที่จะเตะเข้าคือคนที่ ไม่รู้สึก ไม่คำนึง เสมือนกับว่าไม่มีใคร อยู่ในสนามฟุตบอลเลย ทั้งสนามมีแต่ตัวเขา กับลูกบอลแค่นั้นเอง คนที่ทำใจแบบนี้ได้เนี่ย มีแต่เขากับลูกบอลเท่านั้นแหละ ไม่มีคนอื่นอยู่ในที่นั้นเลย ก็จะสามารถเตะเข้าได้ง่าย เพราะว่าเตะอย่างนี้มา ซ้อมอย่างนี้มาเป็นพันครั้งแล้ว ก็มาเจออีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นไรไป คนที่วางใจแบบนี้คือไม่มีใครอยู่ในความรับรู้ ของตัวมันก็ไม่มีใครอยู่ในสนามเลย จะเตะได้สบายมาก นี่คือความต่างกันระหว่างนักฟุตบอลนะที่ทำใจเป็นกับทำใจไม่เป็น การการทำงานการทำแล้วก็ตามเสมือนกับว่ามีแต่เรากับงานเท่านั้นในโลกนี้ไม่มีอย่างอื่นอยู่ด้วย นะไม่มีใครคนอื่นอยู่ด้วยเลย ในความคิดคำนึง มันเป็นศิลปะของความสำเร็จได้ แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าจะให้ดีกว่านั้น นะ มันต้องนอกจากจะไม่มีใครคนอื่นแล้ว ต้องไม่มีแม้กระทั่งตัวเราด้วย ไม่มีแม้กระทั่งตัวเรา คือไม่มีตัวกูอยู่ด้วย เพราะถ้ามีตัวกูอยู่เมื่อไหร่เนี่ยจิตมันก็ยังหวั่นไหวอยู่ เป็นเตะลูกโทษเนี่ยเตะลูกโทษก็ยังมีตัวกูอยู่ ว่าถ้ากูเตะไม่เข้า คนก็จะลุมประนามว่า แค่ง่ายๆแบบนี้ยังไม่เข้า คนที่เก่งๆเนี่ยมันกลัวลูกง่ายๆเพราะ ถ้าเตะเข้าก็เสมอตัว เตะไม่เข้านี่ก็ดุด่า เตะลูกยากๆนี่ยังถ้าเตะเข้าก็ยังได้รับคำชมเตะไม่เข้าคนก็ไม่ว่าอะไรเพราะลูกมันยาก ถ้ารู้ง่ายๆเตะไม่เข้านี่เสมอตัวมาเตะเข้าเสมอตัวเตะไม่เข้าถูกด่า มันก็เลยเตะไม่เข้า เพราะมันกลัวมันมีตัวกูเป็นผู้หวั่นไหวเป็นผู้วิตกกับการที่จะเตะไม่เข้า คนเราเนี่ยจะทุกข์เนี่ยนะในเรื่องใดก็ตามเนี่ยมันทุกข์เมื่อมีตัวกูนะหรือของกู เวลาของหายเนี่ยถ้าเป็นของของคนอื่นเนี่ยเราไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่ เราเฉยๆ แต่ทันทีที่รู้ว่านี่เป็นของกูเราทุกข์ทันทีเลย เวลาได้อ่านข่าวคนตายตามหน้าหนังสือพิมพ์อุบัติเหตุต่างๆเนี่ยเราอ่านก็เฉยๆ แต่พอรู้ว่าคนตายเนี่ยเป็น ญาติของกูเป็นเพื่อนของกู นะหรือว่าเป็นคนในบ้านเดียวกับกู พอมันมีคำว่ากูอยู่เท่านั้นแหละนะมันทุกข์ทันทีเลยมันเปลี่ยนไปเลย จากความรู้สึกเฉยๆเป็นความเศร้าโศกฟูมฟาย คนเราทุกข์เนี่ยทุกครั้งนะเมื่อมีตัวกู ขึ้นมาเสมอ อะไรก็ตามที่เป็นของฉันของกูหรือตัวกูนี่จะเดือดร้อน ถ้าเป็นกับคนอื่นเราเฉยๆอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างเมื่อวาน ถ้ามีคนตายแล้วอีกคนหนึ่งเศร้าโศกเราก็แนะนำเขาได้ นะว่าต้องทำอย่างง้นทำอย่างนี้เขาตายไปแล้วอย่าไปห่วงกังวลอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อของตัวเองตายโอ้มันจมอยู่ในความทุกข์ ใครมาแนะนำก็ไม่ไม่ฟัง ไอ้ที่เราแนะนำที่เคยแนะนำคนอื่นได้ก็เอามาแนะนำกับตัวเองไม่ได้เพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวกูของกู แต่ถ้าเกิดว่าเรา สามารถจะทำให้ตัวกูนี่มันไม่เกิดขึ้นได้เนี่ย เราก็จะไม่ทุกข์ขนาดนั้น อย่างเช่นเวลามีคนตำหนิเราเราจะทุกข์ทันทีเมื่อเราคิดว่าเขาว่ากูเขาว่ากู แต่ถ้าเกิดว่าเรามองไปอีกมุมหนึ่งซึ่งไม่มีตัวกูอยู่มันก็ไม่ทุกข์นะ เช่นไปมองว่าที่เขาพูดมานี้มัน จริงไหมมันมีความจริงหรือเปล่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้น คิดแบบนี้มันไม่มีตัวกูอยู่เลยนะ มันก็ทำให้ไม่ทุกข์ แล้วก็ทำให้ได้ประโยชน์ด้วยเพราะมันเป็นการเพิ่มพูนปัญญาทำให้เกิดความสงสัยว่า เกิดอะไรขึ้น เวลาทักคนแล้วเขาไม่ทักเรา ถ้าคิดว่าเขาไม่ทักฉันเขาไม่ทักกูมันทุกข์เลยนะ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งว่า เอ๊ะเขาเป็นอะไรไปนะเขาไม่สบายหรือเปล่า นะทำไมเขาถึงหน้าบึ้งอย่างนั้น คิดแบบนี้ไม่มีตัวกูอยู่เลยนะ มันมีแต่ความคิดถึงคนอื่น มันก็ไม่ทุกข์นะ เวลาเราทำงานทำงานให้ได้ดี ทำให้เต็มให้เต็มที่โดยไม่ได้คิดว่า ถ้าไม่ดีจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันหรือว่าถ้าฉันทำดีจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ไม่คิดตรงนี้อยู่ไม่มีตัวกูเป็นผู้ที่จะรับผลของการกระทำนั้น มันก็ทำได้ดี อะไรเกิดขึ้นกับเรานะ พยายามอย่าให้ตัวกูเกิดขึ้น แม้แต่เวลาของหายเงินหายถ้าคิดว่าเงินกูหายเนี่ยทุกข์เลยนะแต่ถ้าเรามองอีกแง่หนึ่งว่าเออ ถ้ามีคนเก็บได้เขาก็ได้ประโยชน์นะคนที่เขาเก็บได้เขาอาจจะเป็นคนจนก็ได้เขาอาจจะกำลังเจ็บป่วยก็ได้พ่อแม่เขาอาจกำลังเดือดร้อนก็ได้ การคิดแบบนี้มันไม่มีตัวกูอยู่ ไม่มีของกูอยู่เลย คิดแบบนี้มันก็ไม่ทุกข์นะวิธีการวิธีหนึ่งที่จะทำให้ตัวกูไม่เกิดขึ้นก็คือการนึกถึงคนอื่น ทำไมเขาเดือดร้อนทำไมเขาเป็นอย่างนี้ทำไมเขา หน้าบึ้งอย่างนั้น หรือว่าเออเขาเก็บได้ก็ดีนะ จะได้เป็นประโยชน์กับเขา หรือที่พูดถึงเรื่องเด็กที่เอาปืนยิงพระเนี่ย มันจะทุกข์ทันทีถ้าบอกว่าเด็กตัวเล็กๆทำไมมาทำงี้กับฉันฉันเป็นพระนะแกเป็นเด็กทำไมไม่มีสัมมาคารวะที่แบบนี้นี่โกรธเลยนะ แต่ถ้ามองว่าเออเด็กนี่มันไม่รู้เดียงสานะ ก็ทำไปตามภาษาคิดแบบนี้ไม่มีตัวกูอยู่ในอยู่ในความคิดเลย ตัวกูมันเกิดขึ้นหรือไม่เกิดมันอยู่ที่ใจเราว่ามันเราคิด คิดถึงตัวเองหรือเปล่า หรืออย่างที่พูดเรื่องน้องน้องโยเนี่ยน้องโย คงจำได้ที่เป็นเด็กเจ็ดขวบแล้วเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ไม่ร้องเลย ทั้งที่ขาเละขาแหลกหมดน้องโยทนความเจ็บได้ เหนือมนุษย์มากเลยพอคิดถึงป้ากลัวป้าเสียใจ ในตอนนั้นนี่ไม่มีคำว่าตัวกูอยู่ในความคิดของน้องโย มีแต่ป้าอยู่ในความคิดคำหนึ่ง แต่คนเราถ้ามีตัวกูอยู่เนี่ยเพียงแค่รอยขีดรอยข่วน ที่แขนที่ขามันก็ทุกข์แล้วนะ ก็ตายแล้วนะกูจะไป ต่อไปนี้ก็จะเสียโฉมแล้วนะต่อไปนี้เป็นแผลเป็นที่ กูจะมีแผลเป็นแล้วนะ หรือว่า แล้วเดี๋ยวแม่เห็นกูเป็นอย่างนี้ มีตัวกูอยู่เต็มเปาเลย มันก็ทุกข์นะ วิธีการที่จะไม่ให้มีตัวกูเกิดขึ้นก็คือการนึกถึงคนอื่นอันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลย ในพุทธศาสนาเนี่ยถึงเน้นเรื่องการให้ทาน เพราะการให้ทานก็เป็นการพยายามที่สละตัวกูออกไป คิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง แต่คราวนี้เนี่ยมันมีวิธีที่ลึกไปกว่านั้นนะที่จะทำให้ตัวกูไม่มีได้ นะก็คือการไม่มีสติการมีสติพอเรามีสติเมื่อใดเนี่ยตัวกูมันไม่เกิด นะเมื่อมีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่ตัวกูไม่เกิด เมื่อเรามีสติอยู่การเดินเนี่ยมันไม่มีผู้เดินนะ เมื่อเรามีสติขณะที่เกิดความเครียดขึ้นมามันมีแต่ความเครียดไม่มีผู้เครียด เพราะว่าสติทำให้ไม่มีตัวกูเข้ามาเป็นเจ้าของความเครียดนั้น มันมีแต่การเดินแต่ไม่มีผู้เดินมีแต่ความเครียดแต่ไม่มีผู้เครียด นะมีแต่ทุกขเวทนาแต่ไม่มีผู้ทุกข์ เวลาป่วยเวลามีแผล นะเวลามีอะไรมากระทบกาย ถ้าไม่มีสติมันก็จะรู้สึกว่าฉันเจ็บฉันเจ็บฉันป่วยฉันป่วยแต่ถ้ามีสติ นะความเจ็บความป่วยนั้นก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกเห็นไปแทน ตรงนี้เนี่ยนะมันผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ นะแต่พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปก็จะเห็นเองว่าเออ แต่ก่อนเราโง่นะเวลาโกรธเวลาโมโห เวลาหงุดหงิดนะ มันก็ไปรับเอาความหงุดหงิดมาเป็นของฉัน มาเป็นของกูก็เลยเป็นผู้โกรธเป็นผู้หงุดหงิดแทน แต่ถ้าเรามีสติเราก็เห็นมัน มันเกิดขึ้นในใจความปวดเกิดขึ้นที่กายความเครียดเกิดขึ้นที่ใจ แต่ว่าไม่มีฉันเป็นผู้โกรธไม่มีฉันเป็นผู้ปวดไม่มีฉันเป็นผู้เมื่อย นี่เป็นวิธีการสลายตัวตนนะที่ดี ที่จริงตัวตนมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วนะมันไม่ต้องสลายหรอกเพราะมันไม่มีตั้งแต่แรก แต่เพราะมันหลง มันก็เลยสร้างตัวตนขึ้นมาแต่พอเรามีสติไอ้การหลงที่จะปรุงว่าเป็นตัวตนมันก็ไม่มี คนเรานี่หลงอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่รู้ตัว บางทีรู้ก็ยังยังยังปล่อยให้หลงนะ เช่นเราเห็นไหมตามเราจะสังเกตเห็นรถบางทีรถสีเขียวก็เขียนสติกเกอร์ติดว่ารถคันนี้สีดำ บางทีรถสีดำก็เขียนสติกเกอร์ว่ารถคันนี้สีขาว อันนี้เป็นคือการหลอกตัวเองนะแบบชัดๆเลย แล้วก็เชื่อสิ่งที่หลอกด้วย นี่ก็เป็นความหลงที่เราเห็นได้ แต่ว่ามันมีความหลงที่มันทำโดยไม่รู้ตัวอีกเยอะ นะโดยเฉพาะการหลงปรุงว่ามีตัวตน แต่ถ้าเกิดว่าเรา เรารู้ทันคือมีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่ความหลงมันไม่มี เพราะว่าความรู้สึกตัวหรือสัมปชัญญะนั้นมันเป็นปฏิปักษ์กับความหลง สติคือไม่ลืมสัมปชัญญะคือไม่หลงนะ พูดง่ายๆแบบนี้ ที่เราเจริญสติกันเนี่ยก็เพื่อ ให้มีความ ระลึกได้อยู่อย่างรวดเร็วและอย่างต่อเนื่อง ระลึกได้ในเรื่องอะไรก็ระลึกได้ในเรื่องกายและใจ มีแค่นี้แหละอย่างที่เราสวดเมื่อกี้นี้สัมมาสติก็คือสติปัฏฐาน สติมันมีหลายหลายแบบมีมิจฉาสติก็มีสัมมาสติก็มี ถ้าสัมมาสติก็คือการระลึกได้ความจำได้จำได้ในเรื่องสองเรื่องนั้นแหละคือเรื่องกายเรื่องใจ ถ้าเป็นเรื่องอื่นนี่ไม่เรียกว่าสัมมาสติอย่างเช่นบางคนจำตัวเลขได้เก่งมาก จำเบอร์โทรศัพท์เพื่อนได้เป็นพันเบอร์ นักเรียนนี่ก็มีความจำเก่งในหลายเรื่อง แต่เป็นการจำเก่งในเรื่องนอกตัว แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องกายเรื่องใจแล้วก็เผลอง่ายลืมง่าย อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะถ้านักเรียนจะจำเก่งจริงๆต้องจำเก่งทั้งเรื่องนอกตัวแล้วก็ เรื่องตัวเองด้วยเรื่องตัวเองนี่หมายความว่า ไม่ใช่จำว่าใครทำให้ฉันเจ็บแสบใครใครมาทำให้ฉันเจ็บปวด อันนั้นไม่ใช่นะนั่นก็นอกตัวเหมือนกัน บางคนที่จำได้ดีนะใครว่าฉันเมื่อสิบปีที่แล้วก็ยังจำได้ใครยืมเงินฉันไป ยี่สิบปีก็ยังจำได้ นะอันนั้นมันเรื่องนอกตัวจำได้ในเรื่องตัวเองคือว่า มันเผลอปุ๊บรู้ปั๊บเผลอปุ๊บรู้ปั๊บกลับมาอยู่ปัจจุบันได้ กำลังอ่านหนังสืออยู่ใจมันแวบไปออกไปข้างนอกระลึกได้ว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่กลับมา ระลึกได้ในเรื่องกายเรื่องใจคือระลึกได้ในปัจจุบัน ระลึกได้ในเรื่องนอกตัวนี่ส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องอดีตกับอนาคต แต่ระลึกได้ในเรื่องตัวเองเนี่ยในเรื่องกายเรื่องใจเนี่ย มันจะเป็นการระลึกได้ในปัจจุบัน ซึ่งไวมากเพราะปัจจุบันเป็นแค่แต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละขณะเท่านั้นเอง นักเรียนก็ถูกฝึกมาในเรื่องการจำเรื่องนอกตัวมาเยอะแล้ว แล้วก็จำได้นานแต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำเพิ่มคือการ ระลึกได้ระลึกรู้ ในกายและใจ ที่เป็นปัจจุบันในแต่ละขณะแต่ละขณะ ขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่ก็อยู่กับตรงนี้ แต่แน่นอนมันก็เผลอได้มันก็ลืมได้ลืมได้แล้วก็จำได้ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่กลับมา ระลึกได้ว่ากำลังโกรธอยู่ระลึกได้ว่ากำลังโมโหอยู่นี่คือรู้ใจ รู้ว่าทำอะไรอยู่อันนี้คือรู้กายนะอาบน้ำอยู่ก็รู้ว่ากำลังอาบน้ำไม่ใช่ว่าลืมไปไม่รู้ไปไหนแล้วไปคิดโน่นคิดนี่ฟุ้งปรุงแต่ง ถ้ามีสติรู้แบบนี้นี่ อย่างต่อเนื่องเนี่ย สัมปชัญญะก็จะตามมาความรู้สึกตัวก็จะเกิดขึ้น เมื่อเราลึกรู้ในกายและใจอยู่เสมอไม่ลืมกายไม่ลืมใจความรู้สึกตัวก็จะเกิดขึ้น เราเรียกว่าอยู่กับใจอยู่กับเนื้อกับตัวใจอยู่กับเนื้อกับตัวคือใจไม่ลอย แล้วก็ใจไม่เข้าไปหมกมุ่นในความคิด เมื่อใจอยู่กับเนื้อกับตัวมีความรู้สึกตัว มันไม่เผลอมันไม่หลงมันก็ไม่ฟุ้งเป็นตัวตนขึ้นมา ในยามที่เรามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย ตัวกูไม่เกิดตัวตนไม่เกิด และถ้าเรามีสมาธิดี จิตอยู่กับงาน มันก็ไม่มีคนอื่นอยู่อยู่ในความคิดด้วย ไม่มีทั้งคนอื่น แล้วก็ไม่มีทั้งตัวกู อันนี้สำคัญมาก ทำงานก็ดีทำแล้วก็ตามไม่มีทั้งตัวกูเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีทั้งคนอื่นอยู่ด้วยในความคิด มันไม่มีอะไรเลยไม่มีแม้ทั้งตัวกูมีแต่งาน กับการทำงานเท่านั้นเอง และตรงนี้เนี่ยมันเป็นศิลปะมากนะ อยู่ในโลกนี้โดยที่เหมือนกับอยู่คนเดียวทำงานในโลกนี้เหมือนกับทำงานคนเดียว และมันไม่ใช่แค่คนเดียวเท่านั้นแม้กระทั่งตัวกูก็ไม่อยู่ด้วย เหมือนกับไม่มีตัวกูอยู่เลย มันว่างเปล่าว่างเปล่าทั้งคนอื่น ว่างเปล่าทั้งตัวเอง อันนี้เป็นสุดยอดเลยนะ นะคนที่เขาเป็นศิลปินหรือว่า เป็นผู้รู้จะเป็น นักยิงธนูจะเป็น นักวาดนะที่สุดยอดเนี่ย เวลาเขาวาดเวลาเขาทำงานมันไม่มีใครอยู่ในความคิด ไม่มีแม้กระทั่งตัวกูอยู่ในความคิดด้วย มันเป็นความว่างที่ทำให้เกิดผลงานสร้างสรรค์ที่สุดยอดมาก อยากให้เรารู้จักตรงนี้ไว้ด้วยแม้ว่าจะยังทำไม่ได้แต่ให้รู้ว่าการทำแบบนี้ มันก็มีอยู่และทำได้ ซึ่งต่างจากความเข้าใจของปัจจุบันที่ว่ามันต้องมีตัวกูเต็มที่เลย จะทำอะไรก็ต้องไปต้องต้องมีตัวกู ศิลปินบางคนประกาศว่ากูคือศิลปิน กูคือศิลปิน ถ้ายังมีความคิดว่ากูคือศิลปินอยู่ มันก็ไม่มีทางที่จะสร้างสรรค์ผลงาน ที่ดีได้ ถึงแม้จะขายได้ราคาแพงๆ เป็นแสนเป็นล้านก็ตาม แต่มันก็ยังไม่ถึงเรียกเป็นสุดยอดของศิลปิน เพราะศิลปินที่สุดยอดไม่มีตัวกู คนที่ วาดภาพที่งามที่สุดในโลก พระพุทธรูปที่งามที่สุดในโลกนี่เราไม่เคยรู้เลยว่าใครทำใครหล่อ พระพุทธชินราชนี่ไม่มีใครรู้เลยว่าใครหล่อ เพราะคนหล่อนี่เขาไม่มีตัวกูอยู่ตั้งแต่แรก เขาถึงหล่อได้งดงามมาก